สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล สาม ลีกใหญ่ในยุโรป ทั้งลาลีกาสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีค่ะ เริ่มกันที่โปรแกรมการแข่งขันลาลีกาสเปนฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก แข่งขันกันในสัปดาห์ที่ ห้า คืนวันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เบติสพบกับโซเซดา สองนาฬิกา คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จิโรนาพบกับเลบันเต้ สิบเก้า นาฬิกา เรอัลมาดริดพบกับเอสปันยอน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที บียาร์เรอัลพบกับโอซาซูน่า ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที อาลาเบสพบเซบีย่า ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที และบาเลนเซียพบกับแอตเลติกบิลเบา สองนาฬิกา คืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราโยบาเยกาโนพบกับเซลตาบีโกเวลา สิบเก้า นาฬิกา มายอร์กาพบกับแอตเลติโกมาดริด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที เอลเช่พบกับเรอัลโอเบโดในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที และบาร์เซโลนาพบกับเคตาเฟ่ สองนาฬิกา โปรแกรมการแข่งขันบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก สัปดาห์ที่ สี่ คืนวันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สตุตการ์ดพบกับซังเปาลี หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที วันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอาส์บวกพบกับไมล์ศูนย์ห้า ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที และเวลาเดียวกันลงสนามอีก สาม คู่นะคะ โฮฟเฟนไฮม์พบกับบาเยิร์นมิวนิก ฮัมบูร์กพบไฮเดนไฮม์ เบรเมนพบกับไฟบวก ขณะที่ไลป์ซิกจะพบกับโคโลน ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที คืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แฟรงก์เฟิร์ตพบกับอูนิโอนเบอร์ลิน ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที เลเวอร์คูเซนพบกับมึนเช่นกลัดบัก ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที และดอร์ทมุนด์พบกับโวล์ฟบวก ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที โปรแกรมการแข่งขันกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก สัปดาห์ที่ สี่ คืนวันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลเช่พบกายารี หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โบโลญญาพบเจนัว ยี่สิบนาฬิกา เวโรนาพบยูเวนตุส ยี่สิบสามนาฬิกา อูดิเนเซ่พบเอซิมิลาน หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที คืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลาซิโอพบโรม่า สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที โตริโนพบอตาลันตา ยี่สิบนาฬิกา และเวลาเดียวกัน เครโมเนเซ่พบกับปาม่า ส่วนฟิออเรนติน่าพบกับโคโม ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที อินเตอร์มิลานพบซาซูโอโล หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที คืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นาโปลีพบกับปีซ่า หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทางนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ